สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Kwong Ministry นะครับ วันนี้มีคำถามหนึ่งครับน่าสนใจมาก ความรอดพ้นจากบาปที่คริสเตียนเชื่อเนี่ย เป็นมาโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อเท่านั้น หรือว่าจริงๆแล้วต้องมีการกระทำดีเป็นความประพฤติประกอบด้วย ประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่ใหญ่มาก เพราะว่าก่อให้เกิดการปฏิรูปศาสนาครับระหว่างแคทอลิกกับโปรเตสแตนต์เลย และขอเริ่มต้นด้วย มาร์ตินลูเทอร์ครับ มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นผู้ปฏิรูปศาสนาออกมาเป็นโปรเตสแตนต์ จริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นนักบวชอยู่ใน ศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิกนะครับ แต่พอท่านได้ศึกษาพระคัมภีร์ใหม่อย่างละเอียด ท่านก็ค้นพบว่าอาจารย์เปาโลได้กล่าวในเอเฟซัสบทที่2ข้อ8 9ว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านเองแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติเพื่อจะไม่มีใคร อวดได้ คราวนี้แหละครับก็เกิดปัญหาแล้วเพราะเกิดก่อให้เกิดนิกายที่ไม่เหมือนกันขึ้นมา บางคนนะครับสุดโต่งเลยก็ว่างี้โอ้โห เป็นคริสเตียนเนี่ยนะ ดีจังเลย ไม่ต้องทำดีก็ได้ ทำผิดยังไงก็ได้ต่อให้ไปฆ่าคนก็ตามเหมือนโจรบนกางเขน โดยพระคุณผ่านทางความเชื่อพระเจ้าก็จะยกโทษให้ วงเล็บ แนวความคิดนี้รับไม่ได้จริงๆบางท่านนะครับเขาเป็นแนวสายกลางก็จะบอกว่า จริงๆแล้วว่าการเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างเดียวเนี่ย ก็ดีนะแต่ไม่เพียงพอ ที่ถูกต้องเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความดีร่วมด้วยแน่นอน ถึงจะได้รับความรอดอย่างสมบูรณ์ แล้วอย่างนี้ครับ ใครผิดใครถูกล่ะ เรามาค้นหาความจริงเรื่องนี้ จากพระคริสตธรรมคัมภีร์เองด้วยกันนะครับกับคำถามที่ว่าความเชื่อเพียงอย่างเดียวหรือความเชื่อบวกการกระทำอย่างไหนถูกต้อง ผมจะบอกให้ครับทั้งสองทัศนะนี้ก็มีข้อพระคัมภีร์สนับสนุนเหมือนกัน ขออย่างแรกนะครับ ความเชื่ออย่างเดียวก็เพียงพอ โรมบทที่3ข้อ28ครับ เพราะเรายืนยันว่ามนุษย์นั้นเป็นคนชอบธรรมได้ก็โดยทางความเชื่อ ไม่ใช่โดยการ รักษาบทบัญญัติ ไม่ใช่โดยการทำพิธีกรรมใดๆหรือจำเป็นต้องมีความดีมาประกอบด้วย อีกข้อหนึ่งนะครับโรมบทที่5ข้อ1เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว โดยความเชื่อของเรา เราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าโดยทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พี่น้องครับ แต่ก็มีบางคนครับเชื่อเรื่อง ความเชื่อต้องบวกด้วยการกระทำ เขาจะอ้างข้อพระคัมภีร์ยากอบครับบทที่2ข้อ24จะเห็นได้ว่าผู้ใดจะถูกนับว่าชอบธรรม ก็ด้วยการกระทำของเขา ไม่ใช่ด้วยความเชื่ออย่างเดียว ซึ่งดูเหมือน ข้อพระคัมภีร์นั้นขัดแย้งกันเองครับ แต่ในความเป็นจริง ถ้าเราสังเกตดีๆจะค้นพบว่าอาจารย์เปาโลและยากอบนั้นไม่ได้มีความคิดเห็นขัดแย้งกันแต่อย่างใดครับ เพราะแท้ที่จริงแล้วยากอบกำลังบอกว่า ความเชื่อในพระคริสต์นั้นที่แท้จริง จะส่งผลให้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจนนำไปสู่การประพฤติที่ดีครับดูได้ในยากอบบทที่2ข้อ20ถึง26นะครับดังนั้นหากมีใครมาอ้างตนว่าเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์แต่ไม่ได้ประพฤติดีก็เท่ากับว่าผู้นั้นไม่ได้มีความเชื่อที่แท้จริงในพระองค์ อันนี้ยืนยันได้นะครับในข้อที่14 17 20แล้วก็26และอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงทำนองเดียวกันนะครับอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ10ท่านกล่าวว่าเราทุกคนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประกอบการดี และอาจารย์เปาโลนะครับก็คาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไม่ต่างกับยากอบเลย ยืนยันผ่าน2โครินธ์บทที่5ข้อ17ที่ท่านเขียนนะครับเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นอีกข้อหนึ่งครับยืนยันว่าอาจารย์เปาโลยืนยันว่าคนที่ได้รับพระคุณผ่านทางความเชื่อเขาได้เป็นผู้ชอบธรรมแล้วและเขาจะเกิดผลแห่งพระวิญญาณครับอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อ22ถึง23อ่านได้เลยครับผลของพระวิญญาณนั้นก็คือความรักความชื่นชมยินดีสันติสุข ความอดทนความปราณีความดีความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตน พี่น้องครับยากอบและอาจารย์เปาโลไม่ได้มีความคิดเห็นขัดแย้งกันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรอด พวกเขากำลังพูดเรื่องเดียวกันครับแต่แค่ต่างมุมมอง การที่อาจารย์เปาโลพยายามเน้นย้ำเรื่องความรอดโดยความเชื่อเท่านั้นด้วยเหตุผลว่าณคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสเขากำลังสับสนครับว่าการที่มาเชื่อพระเจ้าการที่ได้รับพระคุณความรอดของพระเยซูคริสต์นั้นเขาจำเป็นจะต้องเข้าพิธีสุนัตเหมือนกับคนยิวหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์เปาโลยืนยันครับว่าการที่เรารอดนั้นเรารอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นครับที่จะต้องไปเข้าสุนัตเหมือนแบบนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องทำพิธีกรรมอะไร แต่พระเจ้าต้องการในจิตใจของเราต่างหากครับว่าเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์หรือเปล่า เราได้รับการบังเกิดใหม่แล้วหรือยังตรงนั้นคือประเด็นของอาจารย์เปาโลครับ แต่ส่วนของยากอบนั้นเขาไม่ได้มีปัญหาว่าสมาชิกกำลังสับสนในเรื่องของความเชื่อกับเรื่องของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นยากอบจึงเน้นครับว่าความเชื่อที่แท้จริงนั้น ในพระคริสต์นั้นจะก่อให้เกิดการประพฤติที่ดี การประพฤติที่ถูกต้อง นี่คือประเด็นสำคัญครับ เวลาอ่านพระคัมภีร์นะครับจะหยิบแค่บางข้อ ให้ดูทั้งบริบท แล้วเราจะตีความแล้วเราจะเข้าใจได้อย่างถูกต้องตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ฝากถึงแนวคิดที่ว่าโหเป็นคริสเตียนดีมากเลย จะทำผิดยังไงก็ได้ ต่อให้ไปฆ่าคนตายนะครับ เหมือนโจรบนกางเขน โดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ เขาก็จะได้รับการอภัยโทษ ถ้าใครก็ตามนะครับที่คิดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณคิดนั้นคลาดเคลื่อนไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าชัดเจนครับ แล้วถ้าใครก็ตามนะครับที่กล้าอ้างตัวว่าเป็นคริสเตียน แล้วเอาเงื่อนไขนี้ไปทำบาปผมบอกให้ครับ คุณคนนั้นสมควรที่จะตกนรกขุมที่ลึกยิ่งกว่าคนที่ไม่เป็นคริสเตียนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าคุณเชื่อในพระเจ้า คุณจะสำนึกในพระคุณของพระองค์ แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าความบาปนั้นเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยง คุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงตนเองครับ ใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์เขาจะเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระเจ้าดี เพราะว่าพระเจ้าบริสุทธิ์ และพระเจ้านี่แหละที่อนุญาตให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ อย่าลืมนะครับ เราเป็นบุตรของเจ้าของสวรรค์ผู้แสนดี เราจึงอยากเป็นเหมือนพระองค์ครับ อยากประพฤติการดีต่างหาก ขอพระเจ้านำนะครับ ยังไม่สายเกินไปครับ ที่เราจะกลับมาหาพระองค์สำรวจตนเองสำนึกและสารภาพ ขอพระเจ้านำว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ และเราจะตั้งใจทำให้ดีกว่าเดิม เพราะว่าคนที่รู้จักพระองค์ครับ แน่นอนครับชีวิตเขาจะเปลี่ยนไป เขาจะไม่เหมือนเดิม เหมือนดังที่พระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เขาก็จะเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ร่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่จะเติบโตไปกับพระองค์มากยิ่งขึ้น เป็นเหมือนอย่างพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดี